ผู้ชนะสิบทิศตอนที่หกสิบเจ็ด ตะเบงชเวตี้แตกทัพตอนที่สอง จอมทัพตองอูหยุดพลอยู่ชายป่า ครั้นแลเห็นแสงไฟยิ่งลุกขึ้นกว่าเดิมก็มีพระทัยแค้นชาวแปร มานะพระทัยใคร่จะออกต่อยุทธกับพระเจ้านรบดีซ้ำอีกตองวุ่นยีก็ทัดทานไว้ว่าพลเราเหลือไม่ถึงพันชนี้หรือจะทำการตลอด จะวู่วามเอาแต่โทสะหาควรไม่ วันคืนมิใช่จะสิ้นในวันพรุ่ง ขอพระองค์จงคิดคืนตองอู บำรุงพลไว้ก่อน จึงค่อยย้อนมาแก้มือภายหลังเถิด เราเพลี่ยงมาเท่านี้ยังมีหนทางแก้ ทำการใดขาดสุขุมจะเสียเชิงดังว่ามิใช่ชายชาติอาชาใน ขอพระเจ้าอยู่หัวจงฟังคำข้าพเจ้าก่อน พระเจ้าตะเบงชเวตี้จึงว่าคำที่ท่านน้าเตือนนี้ชอบแล้ว แต่เราเป็นจอมจัตุรงค์ ยกมาครั้งนี้ พาพลทั้งปวงมาล้มตายฉิบหายเสียสี่หมื่นเหลือกลับไม่ถึงพัน ระลึกแล้วอดใจอย่าให้ท้อแท้มิได้ เราคุมพลมาเป็นกองทัพใหญ่ ประมาณจะทำศึกใหญ่ขับเคี่ยวแรมปีก็หาพรั่นไม่ แต่พอเริ่มลงมือประจันกันประปรายเพียงครั้งหนึ่งสองครั้ง ก็ต้องอุบายชาวแปร จนทหารตายเกือบสิ้นทั้งกองทัพ มิทันจะได้ทำศึกไว้เกียรติยศให้สมกับยกมาเป็นทัพกษัตริย์ ตองวุ่นยีขุนพลก็ปลุกปลอบพระเจ้าตองอูเป็นอันดี แลโลหิตที่ต้นแขนพระเจ้าอยู่หัวนั้นไหลอยู่ไม่คลายขุนพลเฒ่าจึงฉีกเสื้อตัวเอาแผลออกพันแผลนั้น แล้วเร่งให้ทหารที่เหลือตาย รีบเดินไปมิให้พักผ่อนระหว่างทาง จนรุ่งแสงเงินแสงทองจับท้องฟ้าแล้ว ตองวุ่นยีพิเคราะห์ดูเห็นว่า ออกมาปลายอาณาเขตแปร ทหารชาวเมืองดูทีจะไม่ติดตามมาเป็นแน่แล้ว ขุนทัพเห็นทหารทั้งปวงอิดโรยกำลัง จึงให้หยุดหุงอาหาร และเสบียงกรังอื่นๆไม่ได้มีติดมา ทหารเหล่านั้น ต้องฆ่าม้าเอาเนื้อแจกกันกิน พระเจ้าตะเบงชเวตี้สลดพระทัยยิ่งนัก ถอนคิดขึ้นได้ว่า แม้นเชื่อจะเด็ดไว้บ้าง ตองอูหรือ จะเป็นที่อัปยศถึงเพียงนี้ จะเด็ดกำชับมาว่าให้ระวังเพลิง บัดนี้ก็ต้องเพลิงสมจริง จอมตองอูยิ่งคิดยิ่งน้อยใจตัวเป็นล้นพ้น จะตรัสตามความรู้สึกที่เป็นจริงก็ละอายพระทัยจึงนิ่งเสีย พอไพร่พลอิ่มและถอดเสื้อเกราะตากแห้งแล้ว พระเจ้าตองอูก็เร่งให้เคลื่อนพลต่อไปอีก จะให้ถึงตองอูเสียโดยเร็ว จะกล่าวถึงจะเด็ด อันต้องขังณโรงจำในเมืองแปรนั้น ในวันสำคัญซึ่งฝ่ายแปรคิดการจะเผาทัพเมืองตองอู นับแต่เพลาเช้าจนตกบ่าย เจ้าหนุ่มสังเกตเห็นคนโทษในคุกนั้น สารวนทุบแต่เปลือกมะพร้าวแห้งก็เกิดความสงสัย จึงเลียมลองถามผู้คุมดูว่า วันนี้มีการพิเศษอย่างไรหรือ คนโทษจึงละงานอื่น มาก้มหน้าก้มตา แต่จะทุบเปลือกมะพร้าวให้แผ่เป็นแผ่นออก ผู้คุมก็บอกว่า ตาขันวุ่นยีผู้ว่าราชการสั่งจะเอา แต่จะเอาไปทำอย่างไรนั้นไม่แจ้ง เจ้าหนุ่มพอรู้ว่าประขันวุ่นยีเป็นผู้ต้องการก็ตกใจ คะเนถูกว่า ขุนพลเมืองแปรคงจะคิดเผาค่ายตองอูเป็นแน่แท้ แต่ยังใจไม่เสียถึงที่สุดโดยมั่นใจว่า ความซึ่งตัวสั่งกำชับเจ้านาคาตเชโบให้บอกว่าอย่าให้มังตราแยกทัพออกห่างจากกองเรือ มาตั้งตามลำพังในราวป่านั้น มังตราเจ้าอยู่หัวตนคงเห็นตาม และในค่ำวันนี้เจ้าหนุ่มข่มตานอนมิได้เป็นอันหลับลงกระสับกระส่ายอยู่กระนั้น แล้วเจ้านายทหารตองอูเงยหน้าขึ้นไปดูบนเบื้องอากาศ พิจารณาเห็นท้องฟ้าด้านทะเลหน้าเมืองแปรนั้น หมู่เมฆจับกลุ่มอยู่วางขวาซ้ายชะอุ่ม ส่วนตรงกลางสีเตียนโล่งเป็นทางกว้าง สำแดงวิปริตอยู่เบื้องบนอากาศว่า ลมบนคืนนี้พัดแรงจัดนัก และยิ่งตกดึกจะยิ่งพัดแรงหนักขึ้นทุกที เจ้าหนุ่มก็มีน้ำใจเป็นทุกข์อยู่ว่าหากชาวแปรทำการทิ้งเพลิงวันนี้แล้ว ลมแรงจะยากแก่การดับ วิตกด้วยเรื่องนี้แล้วจนรู้เกือบยามสามก็ยังไม่เป็นอันนอน เฝ้าสังเกตการอีกครู่หนึ่งก็เห็นแสงสว่างปรากฏรุ่งโรจน์จับท้องฟ้าทางด้านหน้าเมืองแปร ทั้งขณะที่แสงนั้นกำเริบกล้าก็เห็นอีกด้านหนึ่งทางประตูเมืองตะวันตก บังเกิดแสงสว่างขึ้นอย่างเดียวกันอีก จะเด็ดแจ้งทันทีว่าชาวแปรเผาทหารตองอูได้สมปรารถนาแล้ว และขณะนั้นกำลังสงัด เสียงกลองรบ และเสียงคนโห่ร้องประสานกันก็แว่วเข้ามาถึงในเมือง เจ้าหนุ่มจินตนาการนึกไปถึงการภายนอกกำแพงเมืองว่า ป่านนี้ ทหารตองอูกำลังขาดความระแวงระวัง ครั้นเพลิงลุกลามขึ้นดังนี้ จะตกใจตื่นขึ้นวุ่นวิ่งอลวน หน้าที่ชาวแปร จะเข้าสับฟันตะลุมบอนเอาประหนึ่งฟันปลาหรือสัตว์มังสาหารเป็นแท้ ทั้งตัวเองก็ต้องจำงุ่นง่านอยู่ในที่บังคับ เงี่ยหูสดับได้ยินเสียงแต่กลองศึกข้างแปรตีระงมอยู่ รู้ถนัดว่า ตองอูคงเสียทีเป็นแน่แล้ว เจ้านายทัพตองอูร้องได้คำหนึ่งก็ล้มสลบลง ยามคู่ที่เป็นคนคุมตกใจเป็นอันมาก ตะโกนบอกให้เพื่อนกันรีบเอาความทั้งนั้นไปบอกผู้คุมใหญ่ นายคุกแจ้งเรื่องแล้วมิได้นอนใจ เพราะทราบชัดอยู่ว่า คนโทษผู้นี้มิใช่โทษสามัญเหมือนนักโทษอื่น ทั้งรานองมหาอุปราช ก็กำชับกำชาอย่าให้อนาทรได้ เมื่อปรากฏอันเป็นขึ้นดังนี้ก็เร่งให้แพทย์ประจำคุกแก้ไข หมอผู้นั้นแก้อยู่เป็นนานเจ้าคนโทษหาคืนสติไม่จึงว่า อาการของคนโทษผู้นี้ เกิดแต่สะดุ้งใจเกินประมาณ ลำพังข้าพเจ้าจะแก้ให้เป็นปกติเหมือนเก่าเกินความรู้ ถึงหากแก้ไขได้ แต่ประคบประหงมไม่ดี ก็ยากจะคืนลักษณะอย่างเก่า นายคุกฟังคำหมอแล้วให้ร้อนใจ จวนใกล้สว่างทหารแปรทำศึกมีชัยแล้วก็ยกกลับ นายคุกรีบไปบอกความแก่รานอง ทั้งที่มหาอุปราช เพิ่งเลิกทัพกลับมาถึงท้องพระโรง ยังไม่ทันที่จะเปลื้องเกราะ พระเจ้าแปรประทับอยู่ณที่นั้นด้วย เห็นเจ้านายคุกสีหน้าตื่นละล้าละลังก็สงสัยพระทัย รับสั่งถามว่า นายพระธรรมรงค์ผู้นั้น เอาความใดมาบอกมหาอุปราชท่าน รานองจึงทูลว่าบัดนี้ขุนวังตัวสำคัญเสียสติล้มลงทั้งยืน และแน่นิ่งไป ชรอยเห็นแสงเพลิงแล้วคเนการถูกก็เสียใจ ป่านนี้หมอประจำคุกก็ยังแก้ไขไม่ฟื้นคืนสมปฤดี พระเจ้านรบดีครุ่นคำนึงอยู่เป็นครู่และตรัสว่า บัดนี้ตองอูก็ไม่ได้ประชิดเมืองเราแล้ว ครั้นมังตราแตกไปครั้งนี้ก็คงไม่ยกกลับมาอีก เพราะผลที่มา ล้มตายเป็นจำนวนมากกว่ามากนักที่เหลือหรือจะหารบุกกลับมาอีก และซึ่งเราจับเจเด็ดก็โดยป้องกันจะมิให้เอาความไปบอกกองทัพตองอู ครั้นเมื่อตองอูแตกแล้วก็มิควรจะคุมขังทรมานกันสืบไป เจเด็ดไม่เคยยากทั้งว่าในส่วนความเอ็นดูเราก็มีแก่คนผู้นี้เหมือนลูกหลานใคร่ใจจะทำนุบำรุงไว้ ฉะนั้น รานอง ท่านเร่งให้คนพาเจเด็ดมารักษาพยาบาลกันในกำแพงพระราชวังถิ่นที่ขุนวังเคยอยู่เถิดใกล้ตาเราจะได้คอยตรวจตราดูด้วย รานองก็รับสั่งให้แพทย์หลวง รีบไปตรวจอาการและให้จัดการนำเจ้าเจเด็ดหนุ่มคืนเข้ารักษาตัวในพระราชสำนัก แต่รานองยังไม่วางใจสนิทก็วางไพร่เป็นยามไว้สั่งเป็นเด็ดขาดว่าจะปล่อยเจ้าหนุ่มออกไปจากที่สำนักตัวหาได้ไม่ เว้นไว้แต่พระเจ้าอยู่หัวจะมีองค์การตรัสให้เฝ้า และที่สำนักอันเจเด็จได้พักอยู่ในราชฐานนั้น เป็นที่ร่มเย็นสบายกว่าเรือนหลวงทางด้านอื่นเป็นทางลมโกรกและลับเหลื่อมมาทางด้านตะวันออก เช้าก็อบอุ่นและบ่ายเล่าก็เย็นสบาย รานองจึงจัดให้สอพิญญาพระราชนัดดาซึ่งต้องแผลทวนที่โคนขาย้ายมาพักด้านนั้น รักษาอยู่ณเรือนหลวงอีกหลังหนึ่งแต่ต่างหากกับเจเด็ด ฝ่ายข้างบรรดานางข้างใน แจ้งข่าวว่าพระเจ้าอยู่หัวมีชัยแก่กองทัพตองอูมาฉะนั้น ก็พากันปิติยินดี พระอัครเทวีปราโมทนัก สู้อุตส่าห์มารอคอยพระเจ้าอยู่หัวอยู่ถึงประตูอันจะออกมาฝ่ายหน้า และสมเด็จพระเจ้าแปรนั้น ครั้นล่วงเข้ามาถึงฝ่ายในก็ตรัสไปตามประสาคนมีใจยินดี ในอันกระทำการใหญ่มาสำเร็จ ประทับลงหว่างกลางพระมเหสีและพระราชบุตรี แล้วก็จารณัยถึงศึกวันนี้ว่า ได้สังหารกองทัพตองอูยับเยินไป ตะเบงชเวตี้เหลือไพร่เพียงว่าประมาณขยุ่มมือหนึ่ง คงจะไม่คิดการศึกในเร็ววันนี้อีกแล้ว พระอัครเทวีก็ทูลทำนองประจบพระสามีว่า เจ้าตองอูนำพลมาเท้ากระทบพื้นประหนึ่งว่าจะย่ำธรณีแปรให้ถล่ม อย่าว่าข้าพเจ้าเป็นหญิงเลย ถึงหากหมู่เสนาข้าทหารก็หวั่นอยู่ว่า มังตราจะชิงเอาแผ่นดินแปรสำเร็จ ครั้นบัดนี้ข้าพเจ้าได้ฟังพระองค์เล่าเนื้อความ ทหารแปรที่ยกออกไปทำการก็น้อยกว่านัก เทียบเห็นทีจะได้สักกึ่งของมังตรา แต่ไฉนจึงทำการราวกับทหารเทวดาออกยุทธ เพียงชั่วครู่ ก็ล้างเอาข้าศึกถึงการพินาศไปดังนี้ แม้นไม่ได้พบเห็นเอง หากแต่ฟังคำผู้อื่นเล่าก็ไม่ขอลงเนื้อเชื่อถือแล้ว พระเจ้านรบดีต้องคำมิ่งมเหสีจึงคุยสำทับว่าการนี้ถึงมาดว่าทำด้วยน้ำแรงแล้ว ก็คงจะเนิ่นเข้าไปจริงอย่างน้องเราว่า แต่เราทำการโดยความคิด งานใหญ่จึงเสมอน้อย ทหารตองอูประมาณเกือบครึ่งแสน จะฆ่าเรียงตัวแล้วก็กินเวลาแรมเดือน แต่นี่อาศัยยืมมือพระเพลิงชั่วครู่จึงวอดวายไปสิ้น อันมังตรานั้นฝีมือและน้ำใจเพื่อนจัดจ้านทรหด ส่วนความคิดสิยังหนุ่มแก่ความ เพราะเป็นคนหนักอยู่ด้วยโมหะจริต หากทัพตองอูครั้งนี้ตกอยู่ในเงื้อมมือมังฉงายขุนวังของเราคุมแล้ว แปรจะเป็นลูกผีหรือลูกคน ก็ยังจะว่าออกไปให้ถนัดมิได้ พระมเหสีถามว่า มีเหตุผลใดพระองค์จึงหยั่งถึงความข้อนี้ พระเจ้าแปรก็ว่า ซึ่งเราประมาทมังตราว่าหนุ่มแก่ความ ก็โดยที่มังตราเป็นจอมจัตุรงค์ ขณะเมื่อจะหยุดยั้งปักรั้วลงค่าย ชอบที่จะสังเกตภูมิพื้นให้ตระหนักซะก่อน ดังปรากฏตามฐานในคัมภีร์พิชัยสงคราม และคัมภีร์กาบมนทกีว่า ฐานประเทศที่นี้ควรจะตั้งพยุหะนั้นมีครุฑกากาพยุหะเป็นต้น เพื่อจะได้เป็นปัจจัยอุดหนุนกัน ดุจครุฑมีปีกหางเท้าตัวและศีรษะ เป็นปัจจัยอุดหนุนพร้อมกันจึงจะบินไปในอากาศได้เปรียบแก่ศัตรูหรือว่าโดยตำราโกฏกันจะ คือฉลาดตั้งค่ายให้มั่นกันอันตรายโดยรอบคอบ แยกแบ่งกันหลั่นลด จะได้เป็นที่อาศัยแก่พลทหาร เหนื่อยมาจากยุทธนาการและพลจักได้อาศัยกินอยู่หลับนอนให้มีกำลังน้ำใจ และอุตุลจะคือให้รู้สมัยแห่งฤดูสามฤดูอันจะทำศึกและรอบรู้ถึงชัยภูมิสงครามโดยรอบ จะลงค่ายตั้งฐานทัพในที่สูงให้เร่งระวังข้าศึกจะล้อมไว้ให้กันดานน้ำ จะปักค่ายในที่ลุ่มให้เร่งระวังสัตว์ร้ายและพยาธิ และจะตั้งค่ายในดงไม้หมู่ให้เร่งระวังเพลิงด้านเหนือลม อันความข้อนี้มังตราละเสียสิ้น แยกกองออกเป็นบกเรือ แล้วทำการไม่ได้พรักพร้อมทั้งตั้งค่ายวางดงก็เฉยเมยหาได้ระวังเพลิง แต่อุบายที่จะจุดเพลิงนี้ เราเคยถามตัวขุนวังครั้งหนึ่ง เจ้านายทัพผู้นั้นแจ้งไปว่า หากหยุดทัพชุมนุมอยู่หน้าเมืองอันเป็นที่ต้นลมแล้ว ชาวแปรก็จะจุดเพลิงไม่ได้สะดวก ครั้นแล้วพระเจ้าแปรก็เล่าเสริมต่อไปว่า ซึ่งเราทำการครั้งนี้ คงเสียดแทงน้ำใจเจ้าหนุ่มขุนวังชาวตองอูเป็นที่สุดแล้ว จึงมีอันเป็นสิ้นสมปฤดีไป และบัดนี้อาการทรงอยู่ยังไม่ทุเลาลง แพทย์หลวงชุมนุมกันแก้ไขอยู่ แต่ละแม่ฟังคำข้อนี้ ก็เร่าร้อนพระทัยใครจะได้ไปเห็นอาการเจเด็จ แต่จะผลุนผลันไปในทันทีทันใดเล่า ผิดวิสัยขัตติยนารี จะเหมือนสตรีระริกน้ำใจจะได้เยือนชาย แต่พอพระเจ้าแปรเล่าว่า สอพิญญาต้องทวนบาดเจ็บ บัดนี้มาพักอยู่เรือนหลวงข้างในใกล้ที่ขุนวังพัก แต่ละแม่ราชธิดาสบโอกาสจึงทูลพระมารดาว่าอนุชาพระเจ้าหงสาวดีอาสาศึกครั้งนี้จนตัวต้องอาวุธ ควรที่ฝ่ายสตรีเช่นอย่างสมเด็จพระราชมารดาท่าน รวมทั้งข้าพเจ้าและน้องอาเทตยา ผู้จะได้เกี่ยวดองกันวันหน้า จะไปเยี่ยมเยียนฟังอาการไว้ หาไม่ท่านสอพิญญาอาจจะลำเลิกเอาได้ว่า ทำคุณไว้แล้วชาวแปรน้ำใจจืด หาได้ระลึกถึงคุณ พระอัครเทวีไม่รู้ความในใจ ว่าแต่ละแม่ใครจะได้เข้าไปใกล้สถานที่ซึ่งชายอันเป็นที่รักนอนป่วย จึงเห็นชอบในความคิดนั้นแล้วว่า สมเด็จพระราชบิดาวันนี้ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ต้องการการประคบประหงมเป็นอันมาก มารดาจะละไปกระไรได้ กุสุมาลูกเราจงไปแทนมารดาเถิด และบอกให้กระจ่างด้วยว่าการครั้งนี้ บุญคุณพระอนุชาเจ้าหงสาวดีมีอยู่กับเมืองแปรมิใช่น้อยพระราชธิดาก็รับคำเอา แล้วชวนนางอเทตยาและสาวสวรรค์นางกำนันทั้งปวงตามมา ส่วนในใจนั้นร้อนรนอยู่ อยากจะไปเพียงคนเดียวจะได้เล็ดลอดลอบไปเยือนขุนวังโดยสะดวก แต่จะทำตามใจหาได้ไม่ ลูกหลวงเดินแต่โดยเดียวย่อมผิดราชประเพณี จึงได้แต่คิดว่ามีช่องทางเหมาะแล้วก็จะลอบลงจากเรือนหลวงที่พำนักสอพิญญา ไปเยี่ยมเจเด็จให้ได้ หรือหากไม่มีช่องจะไปยืนใกล้ตัว มาดว่าเพียงผ่านไปใกล้ ได้เห็นเรือนที่เจเด็จพำนักฟังข่าวคร่าวๆบ้างก็ยังดี